สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนครับผมวันนี้เราก็มายามบ่วงหนูนะครับเพราะท่านนี่ถือจักตัวเลยนี่เอาเอาเอา โอ้ หนูถือบ่วงไอ้ลังกัดมุน
เหียงเหรอพ่อใหญ่ขาบข้าบ่วงเลยพี่น้องโอ้ยล้าง
เฮ้ย เฮ้ย
นั่นไปแล้ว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 
โอ้ นี่
ไปแล้วไปแล้วโอ้ยได้แล้วพี่น้องคนนั้นได้ปลาไหลอยู่วะนั่นน่ะ เออ
ลังได้นะเอา
เป็นไดถากันไว้ว่านนี่ ได้บ่ได้บ่
นั่นเลยอ่ะ
เออ สวัสดีค่ะพี่น้องสุขุสุคนจ้า
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนครับผม วันนี้เราก็มายามบ่วงหนูนะครับเพราะท่านนี่ถือจักตัวเลยนี่ เอาเอา เอาเอา โอ้ หนูถือบ่วงไอ้ลังกัดมุนมัดเลย
เหียงเหรอพ่อใหญ่ ฮะ
หนูถือบ่วง
โอ้ยโอ้ย
ลัง
ไปแล้วโอ้ย
โอ้จะมาอุกอังถึงนอบาท
ขาบข้าบ่วงเลยพี่น้องโอ้ยล้าง
เฮ้ย
พอแล้ว พ่อใหญ่เร็ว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 
ผมด่าอยู่
เอามาแม่ล้าง ขาบลงเนาะพุ่นเหรอพี่น้อง แล้วแต่ว่าพอถือพอได้
เฮ้ย
พุ่น ล้างเอามาแม่
บ่ได้กินดีดอกมันเป็นจังซั่น
คนยามว่าท่านได้ไปหอดบักลังไปพอก้อนพี่น้อง เอามาเอามาลูกเอามาเร็ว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 มาล้าง มามามา พ่อใหญ่มันสิไปปล่อยเขาสิบ่เห็นดิ พุ่นพี่น้อง มามามาเร็ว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  เอามาพี่ มาแม่ ล้าง เอามาเอามาเร็วๆเอามาพี่ มาแม่ เอามาเร็วๆ พ่อใหญ่ มันขาบไปไว้ซื้อพุ่นเด้อ เป็นไดพ่อใหญ่
ตั้งถึง
คือห้อยกัดเขาเพิ่นคักแน่แต่
ตัดเรื่องแล้ว
พี่แม่ขวยไหม บ่มีเลยติ
นี่ดูคือตัววะ
หมุนเบิดเอาโลด
เอ๊ะ
พี่น้อง
นี่เป็นอะไรตั้งเนาะ
อ่ะจับจับไป นี่พี่น้อง ลังพอก่อน <laughs> ขาบมุนเบิดเลย
เฮ้ย เอา จีละมาขึ้นมายามบวกน้ำข้นมันเป็นจีละ หนูมันจะมีหรอกแต่ว่ามันไปทัววะ ท่านเป็นทางหน่อย นี่สมพ่อว่าอยากให้มานำ มันลำบาก มันบ่มีหนูตัวนี่
ใส่ลงไปหอดพุ่นไปไปไงหมองมัน หมองมันขุด
มันทางไปไปบ่ได้เหรอ ไป ที่ตัวเดียวนี่ละ นี่คนก็เสียพอยยศสู ทางพอจริงนะ มันผมจะห้อยหนู อุ้ย ใส่เนี่ยบ่ ไป
เอาหมองคนบ่ได้ใส่บ่พ่อใหญ่พุ่น
มันบ่มีหม่องใส่ไปเบิ่งว่า โอ้ตัวนี้หัวดีเนาะ
อืม
ตัวเดียวก็ได้อ้อมอยู่แล้ว โอ้ไปเกี่ยวไปเกี่ยวเขาหลายเยอะนี่นะ เราหนูเฮ้ย
ไปไง ถึงแล้วพี่น้อง บักลังนี่อันนี้เอาไปเอาไปไงไปไงลุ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 สิลุดก่อนสิลุดก่อน
ไปเดี๋ยวนี้ เลยเลยมาไว้แล้วมันบ่รู้ดอก
นั่นไปแล้ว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 โอ้ยได้แล้วพี่น้อง
โอ้ นี่
ผ้าลักถอนเลย
สองตัว
ได้สองเลย จับหางแม่น้ำเด้อพ่อไง
บ่บ่จับดอกเอาที่ละ
เอายันอีหยังยันนั่น ลวดมันขาดไหม
โว้ยบ่ขาดเบอร์สิบสามมันนี่นี่
แม่นบ่หามันหลุดมันหยังเลย
เอ๊ะมันยองเขาไปจัวป่ะ
ป๊า ดมึงมึงมึงกัดเขาพี่น้อง พ่อใหญ่มันสิหลุดเด่นจับหางไว้นะ
ดักให้เด้อจัวเอ้ย รู้ดอกตายโหลดยังไม่ได้ขา สองแล้วสองแล้ว
ย่านบักลังเต้นสวบนะ
กำลังพอดีเลยนี่สนุก
อืมได้สองตัวแล้วพี่น้อง
โอ้ยากมันเลยวะ
อืม เสร็จแล้ว
เออไปกลางไป เบิดแล้ว
หืม
เบิดหรอ
เบิดแล้ว
เบิดบ่วงหรอ
ว่ามาได้บ่วงสุดท้ายตัวคัน
มันฮ้อนแดดหลายบ่เฮ้ยฟัง
พี่น้อง
ใจแดดก่อน โอ้กำลังดีเลยว่ะสำนีนะ
ถือหางแม่ไปเรียตน
แต่มันตึงไหมว่ามันตายรถ
ได้สองตัวเนาะพ่อใหญ่
สองตัวแล้วครับมัน
กันนะพ่อใหญ่นะ
บ่วงเขาก็เบิดแล้วล่ะ
เอาใส่แจ็คหลังพ่อใหญ่พ่อสิบหลังบ่เอา
นี่ ได้ใส่ซ้ำนี่แล้ว ตัวซ้ำกันเลยวะ จะตัวพอดีๆเลย
มื้อนี้กะหมานอยู่เด้เนาะพ่อใหญ่ได้สองตัวเนาะ
<laughs> หมานแล้ว
ซ้ำกันเลยมัน
หมอแตกพอดีซ้ำกันเลย
อืม
กำลังหลุ่นงามๆเลยนี่
พี่น้องสิพากลับบ้าน
ไป มันย่างไปเรื่อยพี่มองเขาเพิ่นเลี้ยก็เลี้ยอยู่ดิครับพี่
เด้อ พ่อใหญ่บ่ใส่ขึ้นมาฮอดเทิงพี่สิมีบ่
ปกติแล้วเฮาใส่หนูนี่บ่แม่นว่าเฮาใส่ลำไปเด้
อืม
เฮาต้องเบิ่งจุดมันว่าหม้องนี้มันมีหนูบ่มันสิออกหม้องใดเบิ่งหม้องใดตัวเนาะ มันใส่มาบ่ได้ คันใส่แยบกบแม่นอยู่แล้วนี่ใส่จังซี่
อืม
มันเข้ารถแล้วนี่
ไปพ่อใหญ่เฮา
หนูเขาต้องใส่เบิ่งทางเบิ่ง สวยเบิ่งแปลวมันตัว
เอาป้าเขาเจ้าเฮ็ดคลองอันนี้มาฮอดพี่ตอนนี้
อืมมันจะโดนเลย
ติ โอ้เขาเจ้ามีคลองซอยมาจั่งซี้พร้อม เอาเยซูจะมาหยัง เอาเขาจังไดเจ้ามาเฮ็ดนาอยู่พี่นำติ เอา โอ้ หน้าพ่อใหญ่ทรายติพ่อใหญ่เห็นบ่ ที่ว่ารูปอันน่ะ โอ้ บ่อนผู้นั้นได้ปลาไหลอยู่บ่นั่นน่ะเออ <laughs>
มันตั้งได้แล้ว
เป็นไดท่ากันไว้ว่านนี่ ได้บ่ได้บ่
เย้ ตัวไง
ปลาไหลอ่ะได้บ่ นี่นะ สุดใจยามบังลั่นเด้อเพิ่น
แต่มองเก่าบ่เนาะ
ไปยับไปไป
เนี่ยไปนั้นไม่บังไหม
อ่า
มันอ่อนไว้แม่
ได้สองตัว
งามเลยตัวน่ะ
กำลังดีเลย
ล่างขาบตัวหนึ่งแกว่ามุนเบิด
ฮะ
เอาบ่ทันได้ไปหอดบักล่างไปหอดก่อน
นี่ไหมหลังหนึ่งไหม
ตั้งเป็นหยุมเอาสวัสดีครับสวัสดีที่ท่านครับ
แม่น
เอาได้อยู่ตัวนั้น เอาท่ากันเลยดิ
ท่ากันละดิน
กับบ่เจ้าของกับบ่แน่ใจกันเนาะ
แสดงว่าหนูหลายตัวละ
หลายอยู่ดิ ไปหานายจวบส่วนป้อนมัน
งาน
มันจะได้มาดักไหมว่านมันห่อนพด
ยามมาเบิดแล้วแม่นบ่
ตัวน้อยหลายจนนั้นบ่มั่นใจอยู่เดี๋ยวนี้
<laughs>
ลูกเจี๊ยบมันทั้งนั้นเลยอ่ะ
เออ
อืม
โอ้ยตัวปลาไหล <laughs> เอาตัวใหญ่ไปเบิดแล้วเหลือแต่ตัวน้อย
อืม มีตัวใหญ่ตัวเดียวนอกนั้นตัวน้อยหมดเลย
เออ
เว้นก่อนก็ได้
เอาพ่อใหญ่
ว้าตัวสดๆเลยตัวนี้
สดแล้วเอาไปเฮ็ดให้มันตายซิดิเนี่ย
เฮ็ดให้มันตาย บักลังไปพ้อก่อนตน
นี่
เห็น
ลังหวดเอาเลย
เอ่อคาบแล่นลงในป่าเขาเพิ่นพู้นน่ะ
โอ้ย
เหลือใจกลางมัน
แทนที่สิมาไล่หนูซอยเด้
ตัว
มันขาบไปอยู่บ่วงแล้ว
ตัวนี้แล่นได้พ้อย่างไปพ้อก่อนนอนบ่ทันได้ไปฮอดซื่อๆตอนยัง กระดูกกระเดี่ยวมุนเบิดเลย เพิ่นบ่ได้คาบหนูโดน
ไม่ใช่ล่ะ
ทางใดบุ
แน่เอา
นี่พี่น้อง
รถขันกันแล้ววันนี่
อายกล้องอยู่ตอนนี้
<laughs> นี่ได้สอง
นี่แหละนี่แหละเวลามาถ่ายนี่น้อยนักน้อยหนาสิถือ
เขากินปลาโดนแล้ว วันนี้เขาสิได้กินหนู
เงี้ย
เอาครับวันนี้เขาก็สิ กลับบ้านกลับซองเลยครับบ้านนี้ ผมก็สิไปเลาะทางนาจังหน่อยกันเมื่อคืนฝนตกจักหอดน้าบ่หอดดอก ก็สิแม่ท้องกับสุใจขึ้นไปทางบ้านก่อน
ครับผม
ไปครับเขาสิไปในอยู่กินครับนี่สองตัวนี่เฮ็ดกินหมดเลยเด้อมื้อนี้
แม่นพอ
ไปเขาจังปรึกษากันว่าเขาสิกิน ปิ้งหรือเขาสิกินออม แต่ทีนั้นกินออมท่านอิ่มมื้อนี้อยากกินออมอยู่นี่ ไปครับมื้อนี้ก็ขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเด้อครับผมก็บ่ได้ใส่หลายใส่ซ้ำนี่ล่ะผมฮ้อนแดดครับโพดวานนี่ เขาสิไปเฮ็ดอยู่กินไปจังว่ากันเทื่อหนึงสำหรับมื้อนี้ก็ เมื่อยามนกยามหนูก็ได้อยู่ครับได้หนูครับได้หนูสองตัวใส่หนูบ่ได้ใส่นกก็สำหรับมื้อนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีจากพี่จากน้องกันเด้อครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ